โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbreak นะครับผมอยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับผมเนาะก็วันนี้นะครับ อ่าขออนุญาตดูโฆษณาสักครู่ เพ <laughs> ชรฟรีเพชรฟรีนะครับเพชรฟรีต้องดูโฆษณานะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็ที่ดูโฆษณาไม่ใช่อะไรกลัวจะลืมดูมันเป็นเพชรต้องร้อยห้าสิบเพชรนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องรีบเก็บเก็บไว้ เพ <laughs> ชร ไอ ดี เราไม่ค่อยมีนะครับเนาะเพราะว่าฉะนั้นได้เล็กๆน้อยๆก็ควรเก็บไว้นะครับผมเนาะก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเล่นคุกกี้นะครับคุกกี้ challenge ตัวละครบงบงนะครับเนาะ <laughs> ก็จากที่ผมลงคลิปที่แล้วไปเป็นอารีวิวตัวบงบงนะครับก็หลายคนพิมพ์มาว่าเอ้ยตัวละครเนี่ยเล่นง่ายใช่ไหมเออผมก็ลองเออสังเกตดูพอผมเริ่มสังเกตจากไอ้จุดที่มันเรืองแสงดูมันก็เล่นง่ายขึ้นเยอะนะ จากปกติที่ผมคิดว่าค่อนข้างยากอะเนาะก็เล่นเล่นง่ายขึ้นอาจจะบวกด้วยที่ว่ามันเป็นตัวที่แบบ เป็นตัวที่เพิ่งมาอะไรเงี้ยนะครับเป็นตัวที่เพิ่งมาแล้ว skill มันก็แปลกๆก็เลยอาจจะดูว่าเล่นยากพอเล่นไปสักพักหนึ่งก็เริ่มชินตาอารมณ์แบบชุดมันจะเป็น concept เดิมชุดนี้ชุดก็เป็นจะเป็น concept นี้อ่าชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้เป็นชุดชุดไปอ่ะเนาะก็ให้จำชุดเอาก็ได้หรือไม่ก็สังเกตตรงแสงนะครับก็เดี๋ยวผมไปใช้สมบัติด้วยกันทั้งหมดสามชิ้นนะครับจะมีเครื่องยนต์นะครับกรรไกรแล้วก็อ่าต่ออ่าแผนที่ดวงดาวนะครับเนาะแผนแผนที่อ่าลายแทงนั่นแหละครับผมแผนที่ดวงดาวเลย <laughs> นะครับผมก็ จะใช้สมบัติสามชิ้นนี้เวลเจ็ดนะครับส่วนตัวละครเนี่ยผมจะใช้เวลแปดนะครับแล้วก็ candy เวลสามก่อนเนาะอ่าแล้วก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงเวลห้านะครับผมก็อันนี้จะเป็นเซต diamond นะครับอ่าเซต diamond แค่ผ่านประมาณสี่ร้อยห้าสิบล้านต้นๆนะครับผมเนาะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวไปเล่นกันเลยนะครับ อ่ะจากสังเกตดูนะครับนี่เลยก็จะมีอ่าเรืองแสงที่ถ้าเราเลือกถูกมันก็จะมีแสงวิบวับวิบวับมาตรงอ่าตรงชุดเนาะ อ่าก็สังเกตตรงนี้ก็ได้นะก็ทำให้เราแบบมองง่ายขึ้นด้วยนะครับผม อ่า ชิปนี่แล้วความสามารถของแคนดี้วิเศษนะอย่าลืมสไลด์นะผมเนี่ย <laughs> เป็นคนไม่ค่อยสไลด์เท่าไหร่นะครับผมเนาะเออเลยแบบ พลาดความสามารถแคนดี้ไปเยอะเลยนะครับคะแนนต้องเยอะนะครับ อ่ะโอเคไม่รู้เสียงดังหรือเปล่าขอโทษด้วยนะครับถ้าเสียงดังเนาะ <laughs> ชิปโอเคนะครับ อ่ะโอเคครับผม เห็นตัวละครนี้อ่าแต้มก็โอเคอยู่นะแต่ถ้า อ่าถ้าเทียบกับตัวละครดอกบัวดอกบัวก็ยังดีกว่านะครับดอกบัวเป็นตัวละครที่ทำแต้มเอ่อ work กว่าอยู่ตอนนะตอนนี้เนาะอืมก็ ถ้าถามผมนะว่าให้ถ้าให้ปั้นก็ปั้นดอกบัวไปก่อนนะครับแต่ ใครอยากปั้นมาเล่นก็ได้นะโอ้โหพลาดเจลลี่ตอนเมื่อกี้ไปคะแนนหายไปเยอะนะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับปุ๊บ ชิปสไลด์มาเลยครับผมปุ๊บปุ๊บโอเค เสียดายเสียดายนะครับ ตัวละครนี้พอเวลาใช้ skill แล้วไม่ดูดเยลลี่หมีลุงนะครับ เสียดายเหมือนกัน อารมณ์แบบซอเวลเลยนะครับ <laughs> ไม่ดูดเยลลี่หมีลุงเนาะเสียดายเสียดายนะครับเนาะถ้าดูดนี่โอเคเลยนะครับ อืม ตัวนี้ก็คล้ายๆกับตัวละครซอเวลเลยนะครับ ระยะสั้นเหมือนกันต้องใช้เครื่องยนต์นะสำหรับใครที่จะลงมาสเตอร์แลนด์ก็เป็นเซตถ้าถ้าถามผมนะ ถ้าอยากจะปั้นก็ปั้นตัวนี้มาแทนอาไฮเดนเยียได้นะครับเนาะเพราะว่า ตัวละครไฮเดนเยียเนี่ย อ่าเลือกไม่ทันนะครับ <laughs> เพราะว่าอ่าตัวละครไฮเดนเยียเนี่ยเป็นตัวละครที่อ่าเล่นง่ายใช่ไหมเออทำแต้มโอเค แต่ตัวเนี้ยทำแต้มดีกว่าไฮเดนเยียแล้วก็ซาเวลนะ ถือว่าถ้าจะปั้นอ่ะปั้นมาได้นะครับผมเนาะอ่าเห็นไหม <laughs> เมื่อกี้น่าจะพลาดไปเยอะอยู่ไม่รู้ว่าจะได้ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านหรือเปล่านะครับผม อืมตัดชุดไม่ทันนะครับ เพราะว่าเนี่ยเวลาผมเล่นไปคุยไปมันจะแบบ <laughs> ไม่ค่อยได้มองจอนะครับ แล้วแบบไม่ได้สังเกตนะครับผม ชิปโอเคนะครับ อ่านะครับ หมวก โอเคนะครับ ผมอาจจะเงียบๆนะ เพราะว่า <laughs> ยังไม่ชินนะครับ ยังไม่ชินกับตัวละครนะครับ กลัวว่าจะกระโดดผิดด้วยนะครับ <laughs> เนาะก็เลยแบบเออยังไม่ชินยังไม่ชินนะครับผมอ่ะแบบตอนใช้ skill อาจจะเงียบๆอะไรประมาณนี้ไปเนาะ <laughs> ชึบอ่ะโอเคนะครับ ก็ อ่านะในมุมผมนะ epic ตัวละครเนี้ยน่าปั้นน่าปั้นเป็นตัวละครน่าปั้นเลยนะครับ แต้มก็โอเคอยู่นะครับ คู่กับตัวละครโสมนะ เป็นผัดสองโสมเนี่ยโอเคเลยนะครับ ชึบ อ่ะโอเคนะครับ สไลด์ ปึ๊บ สไลด์ห้าครั้งนะครับ ชึบชึบชึบเสียดายนะ ความสามารถ candy ต้องสไลด์เนาะอืม อารมณ์แบบถ้าเราใช้ skill รอบสุดท้ายเราก็จะพลาด ช่วงคะแนน candy อะครับผมเนาะ candy จะพลาดไปนะครับ เพราะว่ามันต้องสไลด์ช่วงสุดท้ายคล้ายๆ อารมณ์แบบ ซุปตาครับผมเนาะเออที่แบบใช้ skill เสร็จแล้วจะเรียกรถมาอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะเสียดายเหมือนกันนะครับ แต่ก็ได้อยู่แหละนะครับ แต้มก็โอเคอยู่นะครับ ชึบ หมวกนะครับ เสื้อนะครับ เสื้อแล้วก็กางเกง มันจะเป็นคอนเซปต์ประมาณนี้เนาะมาเป็นคอนเซปต์นะครับ ถ้าเราจำได้เราก็เอ่อน่าจะผ่านสบายนะ ถ้าจำได้นะ ที่ผมคิดเนาะอืม ชึบชึบ อ่า ตรงนี้ผมพลาดบ่อยลงไม่ทันนะครับ ถ้าเอาจริงๆแล้วควรลงทัน ถ้าลงทันจะได้คะแนนดีนะ เพราะว่าผมเก็บ อ่า เยลลี่หมีชมพูไม่ได้นะครับเนาะ อืม ชึบ กระโดดลงมา แล้วก็สไลด์นะครับ สไลด์ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใช้ skill รอบสุดท้ายให้ทันอะไรประมาณนั้นนะครับผม ชึบ ไม่รู้ว่าคะแนนจะถึงหรือเปล่า เมื่อกี้เราพลาดเรื่องตัดชุดไปเนาะ อืม ชึบ โอเคนะครับ มา อ่า อ่า หมวกชมพู เอ้ย หมวกน้ำตาล <laughs> เนี่ยผมยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ เสื้อขาวเนาะ แล้วก็กางเกงขาวมา อ่ะ กางเกงนี้เนาะ ชึบ อ่า สี่ร้อยห้าสิบแปดล้าน ห้าสิบเก้าล้านเนาะ อ่ะ ก็ได้มากกว่าเดิมหนึ่งล้าน <laughs> อ่ะ โอเคนะครับ ก็ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านแหละเนาะ อ่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ ตรงเป๊ะๆไปละกันนะครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้นะในการผ่านนะครับ ก็ challenge นี้เป็น challenge ที่แบบ ชิวๆ ชิวๆนะครับ เพราะนั่งชิลเลย ถ้าถามผมนะ ก็ถ้าไม่มีงบจริงๆ ก็ปั้นมาเล่น challenge ก็ได้นะครับ เพราะว่า มาเอาของเนี่ย มาเอาของตรงนี้ ของตรงนี้ก็ได้ค่อนข้างเยอะ เอาไปไหนแล้ว อ๋อ ไม่รับไปแล้วนะครับ ได้ของรางวัลขึ้น diamond เนี่ยค่อนข้างเยอะเลย ก็ไม่เยอะนะ ตัวละครเวลแปด สัตว์เลี้ยงประมาณเวลสี่ก็ได้ candy เวลสามนะครับ เนาะ สำหรับคนที่ตี candy ไม่ค่อยติด ก็ตีแค่เวลสามก็ผ่านได้แล้วเนาะ อ่ะ หมดยากนะครับ เดี๋ยวไปดูของรางวัลหมดยากกันสักหน่อยนะครับ เชฟอ่า ของรางวัลหมดยากก็เหมือนเดิมเลยนะครับเนาะ อ่า อ่ะ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ